ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการซ่อมสวิตช์นาฬิกาถังซักของเครื่องซักผ้า LG นะครับ ซึ่งผมได้ถอดออกไปแล้วนะครับผม แล้วก็จะมารื้อดูข้างในกันนะครับ สวิตช์นาฬิกาเครื่องซักผ้า LG นะครับ สำหรับรุ่นนี้ ถ้าเปิดฝาออกแล้วจะประกอบกลับคืนในทันทีนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะใส่ไม่เข้า ตัวสวิตช์มันจะดีดกลับ มีเสียงด้วยในการดีดกลับนะครับ ลองสังเกตดู เนี่ยฮะ สวิตช์ดีดกลับแล้วเรียบร้อย นี่นะครับ เราก็จะมาขัดหน้าสัมผัสของสวิตช์พวกนี้นะครับ มันจะเป็นสีดำ เป็นรอยอาร์ครอยไหม้จากการใช้งานนะครับ ใช้กระดาษทรายในการขัดหน้าสัมผัสนะครับ ทั้งหมด 3 จุด ครับ ในการประกอบนะครับ ตัวดันสวิตช์จะต้องอยู่ในท่านี้นะครับ ในท่าดันตัวนี้เอาไว้นะครับ มันมาแทรกอยู่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เรื่องน็อตก็ค่อยว่ากันทีหลัง อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ทำการขัดหน้าสัมผัสของคอนแทคนะครับ มาทดลองดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะประกอบสวิตช์กลับเข้าที่นะครับ ว่าตัวนี้มันใช้ได้หรือยังนะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้แล้วครับผม ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ